อนุทินการละคร อเมริกาบีบให้ปราบสแกมเมอร์ แล้วจะเอาไงนักการเมืองสีเทาจะเอาไง นี่คือปัญหาใหญ่ของอนุทินนะครับ ฉะนั้นอนุทินพลิ้วครับตอนนี้ผมจึงเรียกว่าการละครไง ฉะนั้นการเมืองวันนี้ยังไม่แน่นอนครับโอกาสที่ยุบสภามีสูง 100% เลย ในช่วงหลังจากที่ผมพูดไปแล้วนะไม่เกิน15 วัน หนีเรื่องปัญหาสแกมเมอร์ครับอาชญากรข้ามชาติ เพราะถูก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกามาเยี่ยมถึงทำเนียบมาบีบถึงทำเนียบ แล้วหลังจากบีบเสร็จแล้วเมื่อวานซืนนี้ หลังจากเอกอัครราชทูตกลับไปแล้วเนี่ยอนุทินก็ให้สัมภาษณ์สื่อ ให้สัมภาษณ์สื่อ ข้อสังเกตในการตัดสินใจที่จะยุบสภา ก่อน4 เดือนเนี่ย มันมีโอกาส ผมว่าไม่ถึง4 เดือนก็ภายใน1 เดือนนับไปเลยตั้งแต่วันนี้ไป30 วัน นักข่าวถามอนุทิน อนุทินบอกโอ้ยเป็นอำนาจของนายกอยู่แล้ว ผมจะต้องมาบอกสื่อ บอกสื่อทำไม ทำไมผมจะต้องมาบอกสื่อหรือว่าผมจะยุบเมื่อไหร่ก็เป็นอำนาจของผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจอยู่แล้ว ถ้าผมอยากจะหนีผมก็หนี ชัดไหมพูดชัดไหมถ้าผมอยากจะหนี ผมก็หนี แต่ผมอยากจะอยู่ผมก็อยู่ นี่ พูดรับลมคมในทางสองแพร่งนะ ถ้าผมอยากจะอยู่ผมก็อยู่แล้วอยู่ยังไง ไอ้เรื่องผมอยากจะอยู่แล้วจะอยู่เนี่ยมันไม่มีโอกาสจะอยู่หรอกคุณหนูคุณอนุทิน มีอย่างเดียวอยากจะหนีก็หนีคือเวลานี้อยากจะหนี เพราะปัญหามันล้น มันท่วมท้นจนไม่สามารถที่จะประคองให้อยู่ได้ นะฉะนั้นอนุทินบอกวันสุดท้ายของผมนะ ถึงวันไหน แต่ถ้าเกิดดูแล้ว มันไม่ไหวผมก็มีอำนาจของนายกรัฐมนตรี ก็คือยุบสภา นักข่าวถามว่าหากยุบสภาก่อนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นยังไง นายกอนุทินบอกว่าถ้าถึงวันนั้นก็ให้ประชาชนไปตัดสินใจเอาคือ รัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องแก้หรอก โยนให้ประชาชนตัดสินใจรอแก้ไม่ไหวหรอกตายหาซะก่อน นักข่าวถามว่าพรรคประชาชนจะโวยไหมไอ้ MOA อ่ะเอาโวยก็โวยที่กูจะทำไงล่ะกูจะตายห่าอยู่แล้ว มึงเป็นพรรคประชาชนก็มาโจมตีกู ทีนี้ถึงเรื่องใหญ่แล้วล่ะ ถึงเรื่องใหญ่ที่ต้องจัดการ ที่ประชาชนเขาเป็นห่วงเรื่อง เรื่อง ของนักการเมืองสีเทา จะว่าเป็นรัฐมนตรีสีเทาก็มีอยู่สักสองคน และโดยเฉพาะนายวรภัค ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งมีข่าวเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ นายกอนุทินบอกว่าได้ให้นายวรภัคทำเรื่องชี้แจง ตอนแรกวรภัคบอกว่าผม จะชี้แจงทางเฟซบุ๊กจะเปิดชี้แจงให้สื่อมวลชนบอก ชี้แจงมาที่ผมด้วยที่นายกทำเป็นเรื่องเป็นราวมาเป็นลายลักษณ์อักษรมา เพราะมันมีข่าวแบบนี้ ซึ่งในวรภัคบอกว่าผมก็จะชี้แจงในทาง Facebook ส่วนตัวรวมทั้งแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ผมก็จะทำเรื่องชี้แจงให้ท่านนายกรัฐมนตรีทราบเป็นลายลักษณ์อักษร ทีนี้นักข่าวเขาก็จี้ถาม นายกอนุทิน ที่บอกว่ามีกระแสข่าวว่านายเอกนิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง ที่มีข่าวว่าตั้งนายวรภัคเป็นประธานคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน แกะร่องรอยความเชื่อมโยงถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กลุ่มเงินสีเทา ก็โดนคุณหญิงสุดารัตน์ออกไปพูดฮะออกไปแชร์ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยบอก เฮ้ยอย่างนี้มึงใช้โจรปราบโจรเหรอวะแล้วมันจะสำเร็จเหรอ โอ้โห เป็นไวรัลเลย คนขานรับกันทั่วหมดว่าใช้โจรปราบโจรเหรอ ไปคิดกันดูกันแล้วกัน นายกว่า ไอ้การที่จะใช้คุณวรภัคเนี่ย มาเป็นประธาน สอบเส้นทางการเงินเนี่ย มันไม่มีหรอกอาจจะเป็นความคิดของรัฐมนตรีคลัง แต่พอเรื่องถึงนายกอนุทินแล้ว อารมณ์เสียหัวเสียบอกไม่มีไปตั้งได้ยังไง ไม่มี คือไม่มีคือไม่ให้ตั้งไง และก็ไม่เคยมีคณะกรรมการชุดนี้นี่นายกอนุทินพูดนะ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด ทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แต่ละส่วนก็จะมีคนทำงาน นายกอนุทินได้ตอบคำถามนักข่าวว่า